ฮะ
เอาไว้รถเพื่อนเจ้าแห่งกระจกใสเอาไว้
คุณก็นี่เขามาถามนี่กี่คานตอบแล้ว
<laughs> เอาเอาไปโกโก้ไอ้คนถามมาเลย
ไม่ได้แต่เขาไม่ได้ถาม
วันนี้เรามา
<laughs>
ซื้อนะครับซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นพัดลมนะครับ ไป
เอาไปยัง
ไปไว้อะไรนะครับไว้อะไรแก่การจากไปของยายายสร้อย ยายสร้อย ยายสร้อยลาคำศรีครับ
เอาเราคือเขาคือบ่พิมพ์ไว้ว่าไว้อะไรยายสร้อยจากช่องนั้นช่องนี้
เออเนาะ
ไว้อะไรยายสร้อย
ไม่เป็นไร ไว้อะไร
อ๋อ
เพราะว่าเขาบ่ได้เอาไปเฮือนไผเขาไป
วันนี้เรามาที่
อ๋อ
เฮือนงานเขาหูจัก
ร้าน
อ๋อ
อยู่
แสงวิจิตรนะครับ
โอเค
แสงวิจิตรการไฟฟ้า
ถนนไหน
อยู่ อยู่ถนนสายบายพาสใช่ไหมครับ
ย่าย่าย่าไปเอาสีดำเลยเด้อเอาสีดำนั้นออกเลยจ้ะเพราะว่า
สาขาบายพาสใช่ไหม เป็นอ่า
เออก็จะติดตัดให้ดอก
เป็นร้านแสงวิจิตรนะครับ
ย่านเขาเอาสีเขียวให้คอยคอยว่าอยากได้ไปอยู่สีดำ
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่อยู่
ไห้เล่า
ถนนสายบายพาสสกลนครนะครับอยู่นอกเมืองนะครับเราเลี่ยงออกมานอกเมืองนะครับ
อาชิดเอ้ย
ก็เรียก บุญยังไม่ได้สร้างเลย
ครับผม
เขาเรียกอะไรนะลุง
แต่
บุญยังไม่ได้สร้างมาทวงบุญซะแล้ว
บุญยังไม่ได้สร้างเลยแต่ต้องการโชคแล้ว
เอ้ย
เอาแค่เอาแค่ชื่อใช่ไหม
พี่ชิดฟังไปนะ
ครับชื่อ
ซื้อบริษัทแล้วก็
ย่าอาชีเตรียมตัวทันหรือยัง
เบอร์โทรที่อยู่ครับเบอร์โทรของบริษัทแล้วก็ที่อยู่ใช่ครับ
เตรียมตัวทันเปล่า
แต่เมื่อกี้ไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้ไม่ทันแล้ว
เออ
ว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายตาย
ผู้ใดเป็นคนถือหุ้นใหญ่ อ๋อลุงบ่
ไม่รู้จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ชื่อบริษัทเลยเนาะ
ครับผมอาจจะออกไปแนะนำบริษัทไปเลย
นี่อันนี้จะออกเป็นชื่อบริษัทไปเลยนะคะ
บัดนี้เวลาไปเติมน้ำมันก็ออกแนะนำบริษัทเด้บัดนี้
คำแนะนำ
เฮ้ยแจกบัตรเติมน้ำมันให้ทุกคนทุกคนเลย
ครับ
แจกอะไรนะป้า
แจกบัตรเติมน้ำมันให้ยูทูบเบอร์ทุกคน
ครับ
เอาไปลดหย่อนภาษี
เอาไว้ลดหย่อนภาษีครับ
ลดหย่อนภาษี
เพราะว่าถ้าหนึ่งถ้ารถถ้ารถเป็นของซื้อบริษัทหรือว่าผู้ครอบครองเจ้าของบริษัทเป็นผู้ครอบครองอ่ะสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ครับ
แต่ว่ารถมันจะขึ้นทะเบียนด้วยว่าทะเบียนนี้ใช้กับบริษัทจริงไหม
เข้าใจไหม อืม อืมโอ้เดี๋ยวนี้จะมีบริษัทหรอบ่
ต้องตรวจสอบ
เอ้าเจ้าห้องก็หูจักบอกว่าเขามีบริษัท
ข่อยทำทาถามมือซื้อหาประเด็น ห่วยเจ้าก็ทำทาน้ำข่อยได้เป็นหยัง อุ้ยสร้างมาถ่วงกันแท้
ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าพี่ชิดอยู่ตรงข้ามลุง เออเขาก็ว่าอยู่เออก็ตรงข้ามนะไม่อยู่คนละฝั่งกับลุง
เออ
อยู่คนละฝั่งกับลุงนะ
มีอะไรอีกอะไรต้องทำ
บัดนี้บัดนี้เอาก็สิว่า
น้ำ ว่าว่าจริงๆนะลุงเขาเขาอยากให้ในงานมีน้ำ
ว่า
แต่เอ๊ะที่แค่แถวมาอยู่ไปซื้อที่
เยอะๆ
ทำข้าวกล่องมาด้วย
อ๋อ
ช่วยกันแจก
อ๋อคนนี้คือบ่ดังเลยบ่ได้ใช้ไม้บ่
อยู่นี่แพ็คละ ประมาณ ราคาส่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดสี่สิบเก้าหรือห้าสิบนี่แหละ
ไม่ใส่แก๊สหรอก
อยู่ในเมืองเนี่ย
เพราะว่า
แต่ว่าอยู่ที่อาจารย์แถวสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
มัน
แล้วก็ช่วยทางวัดด้วย
มันอะไรนะ มันโควิดเขาไม่ได้กินน้ำแก้วเดียวกันเนี่ยอยากได้น้ำแบบนี้
น้ำแก้ว
ใช่ หนึ่ง
น้ำแก้วกับ
หนึ่งก็คือ เออ จะได้ไม่ต้องล้างแก้วประหยัดสอง อันของใครของมันน่ะนะ
ไม่มีขยะเลย
แต่ว่าขยะก็ดีกว่าการได้ล้างแก้วนะ
แต่ขวดนั้นขายได้
ลุงขวดนั้นขายได้
ราคาถูกมากเนาะ ถือว่าถูก
ไม่ลุง ในความคิดนะคือถ้าขวดขนาดนั้นเราต้องเอาขวดเล็กกว่านั้นนะถ้าขวดใหญ่ขนาดขนาดที่ลุงเอามามันจะกินไม่หมด
กินบ่เบิดดิ ว่างซะที
กินหมดแต่ว่า ขวดน้อยมันขายไปได้
ได้
เขาบหลับ
ขายได้
ตอนตอนนั้นเอามาเฮือนข่อยเด้ข่อยต้องเอารุ่นนี้เลย
ตอนนั้น
เออรุ่นน้อย
ตอนนั้นกับตอนนี้บ่คือกัน
รุ่นน้อยเขาบอกเขาก็รับซื้อ
<coughs> สร้างเถียงแต่เจ้าเดี๋ยวก็ได้
ราคาเดียวกัน
โอ้
ขวดใหญ่ขวดเล็กราคาเดียวกันราคาส่งก็เลยเอาขวดใหญ่หกร้อยมิลลิลิตรมันคุ้มกว่า กินบ่เบิดกระถือมาเฮือน
มันบ่ได้ถือแล้วล่ะกินบ่เบิดขวดนี้เช้าเย็นน่ะก็ถือขวดใหม่
ในงานเราไม่ว่าเขาหรอกในงานนะ
โอ้
ก็เหมือนค่อยตอนค่อยทำอยู่บ้าน
ขมักเขม้นกับบริษัท
ก็เหมือนค่อยใส่ตู้แช่ไว้แต่ละบ้านแต่ละวัน ค่าไฟเดือนหนึ่งแปดร้อยตอนนั้นอ่ะ ค่าไฟเดือนแปดร้อยแล้วก็ เอฟ ซี ที่ โอนเงินมาให้ค่าน้ำผ่านช่องใครเนาะตอนนั้นชิดหรือเปล่า
พี่อ๋อพี่อ๋อ
พี่อ๋อเปล่าห้าหมื่นห้า ต่อเดือน
โอ้
ที่ค่อยเตรียมน้ำมาให้ เอฟ ซี น่ะค่อยเอานี้ทำกระป๋องนี่แหละ ไปรอบทีละห้าพันห้าพันห้าพัน แล้ว เอฟ ซี มาเขาก็หยิบคนละขวดมาสี่คนก็หยิบสี่ขวดลูกเต้าเลยเขากินหน่อยเดียวเขาก็ทิ้งวางไว้ตอนนั้น
ใช่มันกินไม่หมด
ทีนี้ขวดขวดเล็กเราก็ซื้ออย่างประหยัดกว่าขวดเล็กแต่ราคาเท่ากัน
อ่า
คิดว่าเขากินไม่หมดก็ได้
ฟอร์มเก่าผมอาจจะเป็นด้วยรักและอะไรยิ่งทำแบบฟอร์มเก่าหรือว่าจะเขียนว่าอะไรยิ่งอย่างเดียว
อะไรยิ่ง
ด้วย
ด้วยรักและอะไรยิ่ง
ด้วยรักและอะไรยิ่งดีกว่าเนาะ
ของผมอะไรยิ่งก็ได้เพราะว่าพวกผมอย่างพวกผมเป็น YouTube อ่ะ
เราไม่ได้ผูกพันกับชาวบ้าน
เออเราไม่ได้ผูกพันไง
แล้วก็อะไรยิ่งก็พอ
อะไรยิ่งก็พอ
ถ้างั้น
ก่อนนะคะขอบคุณค่ะต่อกันคลิปหน้านะคะ
ก็ดีช่วงนั้นอ่ะมันก็เลย แรกเขาก็ซื้อเนาะขวดน้อยแต่ราคาเดียวกันคิดว่าเขาจะกินหมดไหม ไม่หมดคือเก่า
อืม คนหนึ่ง คนหนึ่งเหตุงาน เอาฝ่าลงฝ่าลงคลิปอ่ะ
ใช่น้องกำลังเอ็กซ์พอร์ต ที่กูซ่อนมันตัดออกมันคนสูดยานะตัดออกเลยเอามาตอนนี้มาต่อ
เราไม่ได้ตั้งใจ เอ ไอ มันบ่หัวมันหรอก
มึงไอ้ควันตุยๆ
ควรจะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคลิปมาซื้อพัดลมไป ที่งานนะครับผม ไปที่งานที่บ้านแม่ออฟนะครับผมเดี๋ยวไป วางเป็นพวงหรีดนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับสวัสดีครับ